มาบัดนี้ มื้อนี้ลุงมาอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู มาชื่นชมแนวดีๆ ของเพิ่น ชื่อวัดมัชฌิมเขตมงคล เป็นวัดที่สวยงาม ด้านหลังวัดเป็นริมน้ำ เพิ่นว่าเป็นสายที่แยกออกมาจากลำพะเนียง ซึ่งเป็นสายน้ำหลักของจังหวัดหนองบัวลำภู เห็นแล้วก็สวยงาม สวยจับใจ มองแล้วก็เย็นตาเย็นใจ ศาลาติดกันก็จะเป็นพระพุทธรูปให้ชาวนาวังและชาวบ้านได้กราบไหว้ ศูนย์อนามัยมาลงพื้นที่พร้อมในมื้อนี้ มาเยี่ยมเสริมพลังให้กำลังใจ การจัดการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ที่เพิ่นเจ็บป่วย แล้วก็ชาวบ้านที่เจ็บป่วย ต้องการคนดูแล มื้อนี้เฮามาเตรียมความพร้อม และให้กำลังใจสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ให้พร้อมที่จะดูแลพระที่เพิ่นอาพาธและเจ็บป่วย รวมทั้งประชาชน เฮาพร้อมแล้วเด้อบาดนี้